สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ เกม TavernMaster แล้วเราอยู่กันในช่อง Sleeping P วันนี้เราจะมาเป็น เจ้าของบาร์ ในสมัย ยุคอะไรดี ยุคกลาง เนาะในของทางฝรั่ง เราไปเริ่มเกมกันเลย โอเคยินดีต้อนรับ ลองเคลื่อนไหว โอเค เยี่ยม กดคลิกเมาส์หมุน โอเค ไม่มี อ๋อ กำแพงเราหาย ใช่ แล้วก็ไม่มีหน้าต่างด้วย อ๋อ ให้เรา ซ่อม กดตามนี้ แล้วก็กดกำแพงอันนี้สินะ แล้วก็ลาก โอเค อันนี้ประตู ใส่ประตูเข้าไป แล้วก็หน้าต่าง โอเค เยี่ยม ซื้อโต๊ะ แล้วก็เก้าอี้ มานั่ง นี้ โอเค อันนี้โต๊ะ 4 สำหรับ 4 คน โอเค ได้ แล้วก็ที่นั่ง เป็นม้านั่งยาว วาง แสงไฟ ติด อ๋อ เยี่ยมไปเลยตอนนี้มีที่เพียงพอให้ลูกค้าเข้ามา อ๋อ แล้วต่อไปก็เปิดร้านสินะ ซื้อเบียร์ แล้วก็ไปที่บาร์คลิกเพื่อเปิด ซื้อเบียร์ กด อ๋อ ต้องเพิ่ม คอยเพิ่มด้วยนะเนี่ย คอยเติม เยี่ยมไปเลย อ๋อ ให้จ้าง ลูกจ้าง บาร์เทนเดอร์ โอเค อันนี้เติมได้เร็ว อันนี้ละกัน เอา เฮนรี่ โอเค ได้เฮนรี่มา ต่อไปเป็นพนักงานเสิร์ฟ อันนี้ทำความสะอาด อ๋อ มีอันนี้ด้วยอ่ะ อ๋อ เรามี เสิร์ฟน้ำ งั้นเอาน้ำ อันนี้ดีกว่า นี้ได้5นี้ได้ทิปด้วย เฮลกา ถือได้5นี้ละกันได้ทิปด้วยนะ โอเค มี วิจัยด้วยนะ อัปเกรดวิจัย อ๋อ เพิ่มสิ่งของเพิ่มอะไรได้ อันนี้ก็วิจัยครัว แล้วก็ จำนวน ลูกค้าต่อวัน อ๋อ ยิ่งเยอะยิ่งดี เริ่มเลย คอยดูให้พื้นที่ให้พอนั่ง โอเค รับทราบ เรามาดูกัน มาเนี่ยมีบาร์เปิดใหม่ด้วยนะเธอ จริงเหรอ เรามาชิมกันดูว่าบาร์มีน้ำอะไรบ้างนะ
Tarusa.
ขอ น้ำแก้วหนึ่ง
Roma.
โอเค โอเค นี่ไง
Jazo Haturbanai.
ดู
Usi
โอ้คน เขาสั่งน้ำดูดิ แก้วยังใหญ่ สั่งเบียร์
Tiramakana.
อ๋อ มีน้ำเปล่า
Sarama.
บางคนกินน้ำเปล่า บางคนกินเบียร์ด้วยแหละ
Shma.
มันมีคนหูเป็นเหมือนเอวด้วยนะ ดูสิ
Sanakama.
นี่อะไรอ่ะ
Rama.
อ๋อ มี quest ให้เราทำด้วย มีซื้อโต๊ะเพิ่ม
Jazo Haturbanai.
ซื้อเก้าอี้เพิ่ม อ๋อ มีเปลี่ยนชื่อ
Usi Horkama.
เปลี่ยนชื่อ อยู่ไหนอะป้าย อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ อ๋อ อันนี้ร้านของเรานี่เอง คนเดินเต็มเลย
Sarama.
ชื่ออะไรดีนะ
Shma Dulana.
โอเค ชื่อช่องเลยละกัน โอ้ย เติมเสร็จแล้ว เบียร์2แก้ว โอเคค่ะ
Jazo Haturbanai.
โอ้ เท่าแก ดู อ๋อ มีเติมน้ำ เติมเบียร์ อ๋อ แล้วพนักงานก็ไปเสิร์ฟ เยี่ยมไปเลย
Tiramakana. Sarama. Shma Dulana.
เราซื้อโต๊ะดีกว่า เรามาเพิ่มโต๊ะ ลูกค้าจะได้เพิ่มขึ้น มา ซื้อโต๊ะ แล้วก็เก้าอี้ กด มารอดูกัน แล้วก็เสร็จ2 quest เยี่ยมเลย ยกมือสั่งน้ำ โอ้ โอ้ ขอเบียร์สักหน่อยสิ ดูดิเขายกมือ 1 <laughs> สั่งแบบ111ด้วยนะ ว้าว สุดยอด เบียร์ที่นี่อร่อยจังเลย ใช่แล้ว นี่มีอะไรอะ ตรงนี้ เลเวลพนักงานเราเพิ่ม level up แล้ว up กัน อันนี้ ต้อง เสิร์ฟเร็วๆก็เพิ่ม อันนี้ละกันความเร็ว
Asu Tagarmani.
ลุงบาร์เทนเดอร์ก็ level up
Kaname.
เพิ่มจำนวนถือละกัน
Narikanama.
เยี่ยมไปเลย
Shazo
ในบาร์เราก็คึกคักดีนะ
Ti Sodoma.
ปู
Shianama.
กินเยอะ อ๋อ เราก็มีเก็บเคลียร์โต๊ะก่อน
Shazo
ลูกค้าถึงจะมานั่งได้นี่ อ๋อ เราวิจัยเรียบร้อยแล้ว เราสามารถสร้างห้องครัวได้ ซื้อของครัวครบ แล้วก็ สร้างเชฟ แล้วก็สามารถเสิร์ฟ ได้โอเค เดี๋ยวเราวันนี้หมดก่อน เดี๋ยวเราค่อย ทำสร้าง ห้องครัว เห็นไหมเลขเที่ยงคืน โอเค งั้นเรา มาดูครัวกัน Kitchen เราต้องหาพื้นที่ สร้างก่อน ห้องครัวไว้ไหนดี เอาไว้ใกล้ๆพนักงานแล้วกันเนาะ แค่นี้ก่อนแล้วกัน แล้วเราก็จ้างเชฟ โอเค นี่อะไรอ่ะ อ๋อ เมนูอาหาร คือเรามี ของหวานกับเมนคอร์ส อาหารจานหลัก2อัน โอเค เอาพ่อครัวคนเดียวก่อนละกันนะ แล้วที่นี่เรามาเติม น้ำกัน เงินพอไหม โอเค แล้วก็ มีวัตถุดิบ เติมวัตถุดิบลงไป มีให้ เพิ่มด้วยนะ เพิ่มลูกค้าดีกว่า โอเค เริ่มเลย ขอนี่หน่อย อ๋อ นี่ไง ถ้วยผลไม้ อ๋อ เป็นของหวาน ชื่อเมนูอะไร อ๋อ ถ้วยผลไม้ อาหารเขาก็ง่ายดีนะ สมัยนั้น โอ้ นี่อะไร อันนี้เป็นครีมโร ครีมม้วนด้วยแหละ <laughs> น่ากินดีนะ พ่อครัวหน้าโหดมาก ใส่ต่างหูด้วย โอ้มีขนมปัง
Du
โอ้ลุงทำนี่คือแค่หยิบเฉยๆนี่ก็คือทำแล้วเหรอ
So
แสดงว่าลุงทำมาจากบ้านใช่ไหม ทำขนม โอ้ level up แล้ว
Sarama
พนักงานของเรา
Mashma Dulana
เพิ่มความเร็ว เยี่ยมเลย โอ้เมื่อกี้เรา ลูกค้า เราเพิ่มน้ำดีกว่า
Asu
เดี๋ยวเรามาเพิ่มโต๊ะวางไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ โต๊ะ 2โต๊ะละกันแล้วก็เก้าอี้ เริ่มวันใหม่เลย มาแล้ว เสิร์ฟ main course เริ่มเลย
Ma Dulana
ดูสิลูกค้ามาเป็นตรึมเลย ยกมือ ยกมือคือ เดี๋ยวเราต้อง จ้างคนเพิ่มนะเพราะว่าคิดว่าคนเดียวน่าจะไม่ไหว เอาลิลลี่จ้างลิลลี่ โอเค ลิลลี่มาช่วยพี่น้องกันแน่เลยเนี่ยหน้าตาเหมือนกันเลย สองคน โอ้ เก็บกันมือเป็นระวิง อาหารได้แล้ว เออ พนักงานเสิร์ฟเป็นพี่น้องกันแล้ว บาร์เทนเดอร์กับพ่อครัวก็น่าจะเป็นพี่น้องกันใส่ชุดเหมือนกันเป๊ะเลย
Sarama Not Mashma
ผูกแขนเหมือนกันด้วยนะ <laughs> ร้านฝาแฝดใช่ไหม
Hira.
โอ้มี quest เสร็จแล้ว โอ้ลูกค้าเกิน30คน โอ้ level up เพิ่ม ความเร็ว แล้วก็โอ้มีนักดนตรีด้วยนะ เรามา ซื้อ น้ำ มะนาวนะแล้วก็เพิ่มจำนวน เติมน้ำเข้าไปโอเคเรามีน้ำมะนาวเพิ่มแล้วทุกคน แล้วก็ วัตถุดิบ เติมเลยโอเค ในเมื่อเราเตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วก็เริ่มเลย คุณลูกค้าลูกค้าวันนี้มีน้ำมะนาว อันใหม่นะทุกคน อย่างนั้นฉันขอสักแก้วนึงแล้วกันนะ โอเคค่ะคุณลูกค้า โอเคมีใครสั่งน้ำมะนาวไหมนี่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  วิสองคนนี้ก็นั่งด้วยกัน พี่น้องกันนะเนี่ย <laughs> คนหนึ่งกินน้ำมะนาวอีกคนหนึ่งกินเบียร์ โอ้แก้วเหมือนน้ำมะนาวแก้วเหมือนน้ำเปล่าแต่ว่าในนั้นเป็นน้ำมะนาวน้ำสีเหลือง นี่ไง โอ้น้ำมะนาวสีเหลืองเบียร์ก็จะเป็นฟองๆเนาะ ข้างนอกก็ โอ้ทุกคนก็มีการเดินทางมา โอ้ร้านเราอยู่หน้าปราสาทเลยเนี่ย เราเป็น ร้านของวังหลวงเหรอ <laughs> ปราสาทอะไรไม่รู้เหมือนกัน โอ้ มีคน จากเป็นแม่ชีมาหรือเปล่าเนี่ย แม่ชี จบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะทุกคนเดี๋ยวคราวหน้าจะมา บริหารบาร์ของเราต่อกันใหม่ในคลิปหน้านะวันนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆกันด้วยนะทุกคนวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนลากันกับการ ขายของในบาร์ว่าจะมีอะไรต่อไปก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนวันนี้บ๊ายบาย
Sending flowers to me, send me no flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. Ever since the day that you went away, you went away, you went away. Ever since the day that you went away.